นางประหยัดแก้วเอกเกษตรอำเภอลำดวน หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลตรำดง คณะจัดงานทุกฝ่ายที่ร่วมกันจัดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เพื่อเริ่มต้นการผลิต ปี 2564 รู้สึกดีใจ เป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในงานวันนี้ งานถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ปี 2564 ได้จัดขึ้นณศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอลำดวน สวนผาสุก บ้านโคกวันโร ตำบลตรำดง อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อถ่ายทอดความรู้และบริการให้แก่เกษตรกรในชุมชน ให้ได้รับความรู้เข้าถึงปัจจัยการผลิต ลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการ และเกิดความเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมายจาก 3 หมู่บ้าน แนวทางในการใช้นวัตกรรมการปลูกพืชเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มมูลค่าการผลิต เนื่องจากภาวะการขาดแรงงานในภาคการเกษตรประกอบกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เรื่อย เกษตรกรก็จะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง สำนักงานเกษตรอำเภอลำดวนเล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวจึงกำหนดฐานเรียนรู้ให้ 4 ฐานประกอบไปด้วย สถานีที่ 1 การวิเคราะห์ดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน จากสดปช ตำบลตะเพียงเปีย สถานีที่ 2 เรื่องการใช้นวัตกรรมการปลูกพืช โรงเรือนระบบน้ำการป้องกันไรแดงจากเจ้าของสวน สถานีที่ 3 การใช้โดรนเพื่อการเกษตรจาก Young Smart Farmer บ้านโคกกระดวด สถานีที่ 4 การแปรรูปผลผลิตการเกษตรและอาชีพทางเลือก คือจะมีอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่มีรายได้ดี เราก็เลยให้ทางศูนย์หม่อนไหมมาแนะนำนะคะตรงนี้สถานีที่ 4 นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอความรู้บริการการเกษตรอื่นๆ จากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรรวมทั้งภาคเอกชนของคูโบต้ามาด้วยนะคะตรงนี้ก็เราก็สามารถจัดได้ทั้งครบทุกมิตินะคะในส่วนตรงนี้ ในการจัดงานตรงนี้ได้รับความร่วมมือและบูรณาการจากหน่วยงานในต้นสังกัดกระทรวงเกษตร หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดถึงหน่วยงานในระดับอำเภอตำบลทุกภาคส่วน พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอลำดวน โดยเฉพาะนายสุชาติสมมีเกษตรกรเจ้าของเครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเชิญท่านนายอำเภอลำดวน ได้กล่าวเปิดจัดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตหรือ Field Day เพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ในปี 2564 และเยี่ยมชมกิจการถ่ายทอดตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
เกษตรอำเภอลำดวน ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทน หน่วยงานภาคเอกชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2564 ในวันนี้ สถานการณ์ด้านการเกษตรปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการผลิตด้านการเกษตรมีปัญหามากมายหลายด้าน เช่น โรคแมลงศัตรูพืช ดินเสื่อมโทรม แหล่งน้ำที่ใช้ด้านการ ผลิต แรงงานภาค การเกษตรสูงอายุ สภาพภูมิอากาศแปรปรวน สถาบันเกษตรกรไม่เข้มแข็ง ราคาพืชผลตกต่ำ ทำให้มีความเสี่ยงสูงในการทำการเกษตร ส่งผลให้เกษตรกรยากจน และสถานการณ์โรคอุบัติใหม่โควิด -19 ทำให้การใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือประชาชนในทุกกลุ่ม ทุกอาชีพ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตและ ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จังหวัดสุรินทร์ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนา จังหวัดสุรินทร์ตามแผนพัฒนาจังหวัด 5 ปี คือเมืองเกษตรอินทรีย์ ศูนย์เศรษฐกิจชายแดน ท่องเที่ยววิถีชุมชน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ จัดให้มีโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ขึ้น มีประเด็นการพัฒนาอยู่ 6 ประเด็น ประเด็นที่ 1 คือการพัฒนาและส่งเสริมเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร ประเด็นที่ 2 การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการ ค้าการลงทุน การบริการและเชื่อมโยงเศรษฐกิจชายแดน ประเด็นที่ 3 การพัฒนา ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน ประเด็นที่ 4 การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ประเด็นที่ 5 การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 6 การส่งเสริมความมั่นคงและความปลอดภัย รัฐบาลตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ดังกล่าว และเข้าใจถึงความต้องการของเกษตรกร จึงได้สร้างกลไกการถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกร ผ่านศูนย์การเรียน ผ่านศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สินค้าเกษตร สปก.ซึ่งหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทุกส่วน จะต้องร่วมกันนำเอาความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆมาผสมผสาน เกษตรกรเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่ม ประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกร จะสามารถนำองค์ความรู้ที่เหมาะสม ในแต่ละพื้นที่ ไปประยุกต์ใช้ในไร่นาของตนเอง เพื่อทำให้การผลิต ในฤดูการผลิตใหม่นี้ เป็นการผลิตที่มีประสิทธิภาพและสร้างผลตอบแทนให้กับเกษตรกรได้อย่างดี ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น กับผมขอขอบคุณท่านเกษตรอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ ระดับตำบล รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เกษตรกรเจ้าของเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอลำดวน รวมทั้งพี่น้องเกษตรกร ที่ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิด วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2564 ณ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสวนผาสุ บ้านโคกกะโล ตำบลตำรงอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ